ถ้อยคำของฉันนั้นมันอาจดูธรรมดา และเพลงของฉันนั้นมันอาจดูไม่เข้าตา หากแต่กลั่นมาจากใจไม่รู้พูดไปโบราณหรือเปล่า ขอวอนเธอสาวอย่าปล่อยพี่เปล่าเปลี่ยวพันนานา ให้อะไรกันวะและเหตุอันใดจะถึงไม่เข้าใจปู่ย่าตายายยังจีบกันติดหรือว่าพินิจภาษาผมเก่าไปถ้ารักก็บอกแต่ใจไม่ต้องมาองมา I love you หรือว่าผมมันโบราณไอ้จิกไม่เรียกคู่ชีวิตว่า my boo ไม่ได้ไม่ดีที่ my shoes ไม่รู้จะคำจะจำนันจาคำหวานที่หวานเป็นคนพูดมาไม่อาจส่งถึงคู่สนทนาอาจจะเป็นเพราะการเวลาสุดทางนำพาในถ้อยวาจาถึงแม้ภาษาซึมซับก็ยาวหมดสิทธิ์ให้เธอพิจารณา
หวังเป็นนิดหรือเพียงแค่คิดอาจถูกทั้งหมดหรือไม่ก็ผิดโบราณฉันบอกบันดาลให้ดีหรือช้ำก็ชูดอยู่ที่ผู้พูดใช้คำประดิษฐ์เพราะอะไรไม่มีใครบอกหรือที่ผมช้ำชอบเพราะผมนั้นผิดคำหวานที่หวานหากใช้ใจอ่านความหมายเหมือนล้านไม่ปนจริต
แล้วเป็นเธอผู้เป็นสนิทแปมันแรปอยู่ๆแล้วมีคนเมาเดินเข้ามาเตะสายไฟอารมณ์มันโดนตะขาขนมตอนมัธยมมาเธอมาตัดสายใยและคำหวานที่สาย
สุดท้าย
ของฉันนั้นมันอาจดูธรรมดา และเพลงของฉันนั้นมันอาจดูไม่เข้าตา หากจะกลั่นมาจากใจไม่รู้พูดไปโบราณหรือเปล่าขอวอนเธอสาวอย่าปล่อยพี่เปล่าเพียวพันนานา มีแต่คำหวานเงเงไอรูปชั่วตัวดำชาตินี้คงไม่ได้เชยสาวเอ้ยจะใช่ไหมแม้ใจพี่มุ่งมั่นไฟป้องอยากเป็นเคยเอ้ยพอฟังวลีจับมอนให้แม่โปรดสดับรับรู้ในห่วงคำนึงว่าพี่บ่าวเพราะฉะนั้นรับรักจะนองยาวพี่จะคอยฟูมฟ้า
มิอาจอดอ้างในยศศักดิ์หากแต่พี่เองยังมีรัก เพียงบุรุษผู้หนึ่งที่ยังคงรอคำตอบรับให้ชัดๆว่าแม่คือแม่ของลูกหากแต่วลีของพี่มันหนักนะหากเจ้ายังเหลือน้ำใจสดับพี่ก่อนสักพักพี่จะมอบความรักอีกจากฝันดียามที่เจ้านิทราสิ่งใดเล่าที่เจ้าต้องการจะเดือนหรือดาวหรือสกุณาคำกล่าวทั้งสิ้นทั้งมวลมันอาจจะเก่ามีน่าลำพาหากแต่จากใจจริงเกินคำว่ารักที่พี่จะพัฒนา
ของฉันนั้นมันอาจดูธรรมดา บทเพลงของฉันนั้นมันอาจดูไม่เข้าตาหากจะกลั่นมาจากใจไม่รู้พูดไปโบราณหรือเปล่า ขอวอนเธอสาวอย่าปล่อยพี่เปล่าเปลี่ยวพันนานา ฝากเสียงผ่านไหมนานสักเท่าไร จะไม่เปลี่ยนไปตาม กาลเวลา